มาขอทิชชู่ห่อหนึ่งครับ
ห้าบาท
ห้าบาท
หนึ่งพัน
อืม
ทอนเท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้าครับ โทษทีนะครับผมผมผมช่วยนะ
ไม่ออก
อ่าเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบห้าครับมา
เท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ
เก้าร้อยเก้าสิบห้า
เก้าร้อยแปดสิบ
แปด
ไม่ต้องนะครับมาไม่เอาทิชชู่แล้วครับ ผมผมเปลี่ยนเป็น กางเกงในครับ
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ ใช้บัตรเงินสด Smart Purse ดีกว่า
เอาใหม่เอาใหม่ดิ เสียงมันเข้าปะวะ
ไม่เป็นไร หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองสาม